สวัสดีครับวันนี้เกษตรทฤษฎีใหม่ พามาอัปเดตสวน พ่อมโนทยานครับ อยู่บ้านเกษตร สมบูรณ์ตำบลภูแปอำเภอน้ำยืนครับ ครับทุเรียน อู้ไก่สิพอตัดแล้วครับ มาอัปเดตสวนพอเราให้มาถ่ายดอกรับบ่สวนนี่มาบ่ค่อยได้ สัมภาษณ์บ่ค่อยได้คุยหรอกครับ ส่วนมากมาให้ถ่ายเลยครับมาอัปเดตสวน ทุเรียนม่วนนี้มันมีตั้งแต่5 ปีฮอด20กว่าปีครับ ทุเรียนพอแล้วครับ อุ้ยหน่วยใหญ่แฮงเลยครับ ปีนี้พอแล้วว่า เป็นหน่วยหลายกว่าปีกายครับ ทุเรียนแล้วครับนี่ต้นม่วนนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ ม่วนนี่20กว่าปีแล้วครับ มันตายมันยังแล้วก็ปลูกเสริมครับนี่ม่วนนี่ต้น20ดกแฮงเลยครับ คือว่าดก ก็ดกแล้วว่า ปีนี้ ถามพอแล้วว่า หน่วยหลายกว่าปีกาย นี่ครับเดี๋ยวให้ไปเบิ่งไกลๆครับ ต้นนี้ก็สิตัดแล้วครับ อุ้ยตรงนี้ครับต้นไม้ค้ำไป ครับ นี่ครับกิ่ง งาเดียวครับงานี่ 1 2 4 8 9 10 12ครับงาน เพิ่นได้ใส่ไม้ไผ่ค้ำไป2อันเลยครับ ครับบางทีนะครับ อุ้ยหักแฮงครับ บางทีนะครับต้น ดกแฮงเลยครับ พอแล้วว่าสิได้2เท่าปีกาย สวนมโนทยา นี่ต้นนี้ครับนี่มึง นี่นะครับค้ำไม้ไผ่ไว้ด้วยครับ ค้ำไม้ไผ่ ต้นซ้อนนี่ครับนี่ไก่ก็ตัด สวนมโนทยา เป็นทุเรียนที่อายุหลายครับ อายุหลาย ในเขตนี่นะครับบ้านเกษตรสมบูรณ์มีอยู่นี่2แปลงครับ แปลงหนึ่งก็ข้างกันนี่ครับ นี่นะครับ ถ้าเห็นซ้ำนี่มันธรรมดาเลยครับ ดกแห้งครับ นี่ต้นนี้น่าจะประมาณ5 ปีครับ มันปลูกแทนครับนี่ครับ อุ้ยใส่ฟางมัดไว้ ครับ ใส่ฟาง มัดหน่วยแบบมันจิขาดนะครับ หน่วยบ่รู้แล้วครับ5-6 โลครับ นี่นะครับโอ้ยครับ อุ้ยต้นนี้ เกินหน่วยเลยครับ3 6 9 11 12 13 14 15 15หน่วยครับ นี่ทุเรียนต้นนี้ เพิ่นมาประมาณ5 ปีครับ5 ปี6 ปีครับเพิ่นมาปลูกแทนครับต้นนี้ ปลูกแค่นั้น ตัวที่มันตายนะครับต้นอายุมันหลายเพิ่นก็ปลูกแทน ครับ นี่ครับ อุ้ยครับหน่วยมันครับ อุ้ยเสียกฟางมันไปเลยครับ รุ่นนี้มันมีแต่4-5 โลขึ้นแล้วครับ ครับ อุ้ยนี่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งรายต้นครับ นี่แหละครับพี่น้อง เอ้ยดกแห้ง ต้นนี้ขนาดมัน นอดตายเลยครับนี่ ต้น นี่ครับ พาพี่น้องมาอัปเดตสวน นี่ครับ ต้นนี้มัน ยอดมันตายครับ พี่น้อง ยอดมันตายเลยครับ ยอดมันตายนี่หน่วยที่ นี่ครับเดี๋ยวจะเบิ่งกิ่งมันยอด ขึ้นต้นกลางมันตายครับแต่ว่าม้วนมันเป็นหน่วยมันจะมีกิ่งออกข้างครับ กิ่งออกข้างพอแล้วจะไม้ไผ่มัดไว้มัด ยึดหน่วยยึดใส่ กลางนะครับมันบ่เป็นตายง่ายครับ ถึงสิยอดมันตายทั้งกิ่งทั้งขางมันก็เป็นลูกเป็นอย่างใดครับ ครับ อุ้ยถือว่า นี่แหละครับหน่วยมัน เบิ่งครับพี่น้อง เอ้ย นี่บ่โดนเลยครับนี่อีกประมาณเดือน กว่านี่มั้งครับ ประมาณเดือนกว่าๆก็สิได้ ผลผลิตแล้วมั้งครับ ทุเรียนแปลงสวนมโนทยาน นี่นะครับโอ้ย ปีนี้พอแล้วว่า ดกครับ ทุเรียน20 กว่าปีเลยนะครับ มีแปลงนี่ครับแปลงใหญ่ ครับ เนี่ยไปเห็นซ้ำนี่มันธรรมดาเลยครับ100 กว่าลูกคุณได้ครับ100ขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่จะลอยขึ้นนะครับ อุ้ย ดกแฮง ปีนี้ดกกว่าปีกายแล้วป่ะ ปีนี้ดกกว่าปีกายแล้วทุเรียนราคาดีกว่าปีกายครับ นี่แหละครับพี่น้อง จำสวดเนี่ย อันนี้เพิ่น เบิ่งครับนี่ต้นน้อยๆเนี่ยครับสิได้เสร็จไปเบิ่งต้นน้อยๆ ต้นบ่ใหญ่เลยครับ ต้นนี้ครับ ทุเรียนใหม่ทุเรียนสาว เบิ่งเด้อครับ นี่ครับทุเรียนสาว ครับทุเรียนสาวนี่ครับ อุ้ย หน่วยละ4 โล 5 โลนะครับ ครับบ่ว่าหลายคนนะครับ นี่ครับทุเรียนสาว เบิ่งเด้อครับต้นไหนจะเบิ่ง โอ้ย คักเลยพี่น้อง โปวดแห้งครับพี่น้อง เฮ้ย สุดยอดครับ เห็นแล้วซ่อนครับ เดี๋ยวจะเบิ่งต้นนี้นํครับ ต้นนี้ก็ต้นน้อยๆครับ ครับต้นน้อยๆเป็นหน่วยเป้าอุ้ยครับนี่จะแบบ4 โล 5 โลครับ เฮ้ยมัน ปีนี้ดกครับทุเรียนสวนนี่ ดกครับ ตรงนี้นะครับ ดกครับ นี่เดี๋ยวจะเบิ่งต้นหนึ่งนี่ครับต้นนี้เป็นทุเรียนสาวครับ ทุเรียนสาวนี่ดกเกลื่อนครับ โอ้ยนี่ครับบางทีครับมันใหญ่แห้งครับ ตัวนี้มันใหญ่แห้งครับ หน่วยใหญ่ตัวนี้มันเป็นรุ่นแรกครับอุ้ยครับจะไปพอตัดละ อุ้ยปีนี้ถ้าว่าตกแห้ง ตกปีกาย กายยัง ปีกายบ่ได้ซ้ำนี่ผมว่าพอแล้วว่า นี่นะครับ ดกอีดีครับ นี่ครับ งานรุมก็เป็นครับ เป็นเบิดเลยครับ เป็นเลยครับ ครับ ยิงหน่อยๆก็ยังนี่ครับยิงหน่อยๆนี่ก็ ใส่ไม้มัด ค้ำกันรุดเลยครับ ครับ เฮ้ยครับสะอ่อนแห้งครับ ปวดโพอีดีครับ ปีนี้ อุ้ยหน่วยเป็น ทุกต้นเลยครับ นี่ม่วนเพิ่นนี่ครับทุเรียน เพิ่นปลูกมา20 กว่าปี พอมันก็ตายครับ บ่แม่นว่าปลูกได้10 ปี20 ปีสิบ่ตายครับนี่ตายพอแล้วก็ปลูกใหม่ครับ แล้วก็ปลูกแซมขึ้นใหม่ครับปลูกแซมขึ้น ปลูกแซมขึ้นก็เพื่อทดแทนครับ ทุเรียนเขาตายก็ปลูกแซมได้มันสามได้ครับทุเรียน บ่คือพวกยางพารา ยางพารายังสามบ่ได้ ทุเรียนนี่สามได้ครับ เป็นพืชที่ โอ้โหต้นนี่หน่วยนี่ครับ โปวดแห้งครับหน่วยนี่มีกิ่งเหนียวมามี หน่วยเดียวครับใหญ่แห้ง ครับนี่นะครับ โอ้ยมาถ่ายตอนนั้นหน่วยมันใหญ่ครับสวน พ่อใหญ่มโนทยานมาถ่ายตอนนั้นบ่ใหญ่แห้ง มารอบนี้ถือว่าอู้ย ใกล้เสียเงินนะครับใกล้สิได้ตัดแล้วครับเบื้องต้นนี้ เรือพี่น้องต้นนี้คักแห้งครับ ดูครับ ซูม บ่ได้ปานใดครับ ซูมแล้วบ่ชัด อยู่สูงครับ ครับบางทีนะแนมไปเห็นล่างๆแม่นเบิดเลยครับหน่วยมันเลยครับ ไม้ไผ่ บัดค้ำ ปลายเลยครับค้ำดินเลยครับ ค้ำเพื่อหยังเพื่อยานมันหักครับหน่วยมันหลาย มันจะไม้ไผ่มัดค้ำเลยครับ พอแล้วไม้ไผ่มัดค้ำนี่แหละครับการค้ำกันหน่วยนี่นะครับ มัดปลายเลย ค้ำเพื่อ บ่ให้มันหัก ครับบ่ค้ำมันสิหักนะครับเบิ่งหน่วยมันแล้ว เป็นต้นหักนะครับกิ่งมันหัก เพิ่นจะไม้ไผ่มัดครับ แบบทางใต้เพิ่นเฮ็ดนะครับเพิ่นใช้ไม้ไผ่มัดครับ ครับได้ดีครับ อยาก ซอยน้ำหนักทุเรียนแต่ละกิ่งแต่ละหน่วยครับแต่ละงา นี่คือว่ากิ่งนี่ คือกิ่งนี่เพิ่นก็ใส่เสียกแล้วก็ บางทีครับ20กว่าหน่วยมันจักโลครับ หน่วยละ3นี่20กับ60แล้วครับน้ำหนัก ถ้าหน่วยละ4ก็80แล้วครับ บ่ค้ำปานใดดีครับมันหลาย ครับ นี่ครับอุ้ยเป็นเกือบทุกต้นเลยครับ นี่แหละครับต้นนี้คักเลยครับ ทุเรียน20กว่าปีครับ เปียกบางครับรุ่น นี่ ต้นนี้ มันตายพอก็แล้วก็สามขึ้นไม้ปลูกไม้นี่ปลูกขึ้นค้าง ปลูกแท่น ขึ้น นี่ครับโอ้ย คลิปนี้ก็ มาพาพี่น้องมาอัปเดตสวน พ่อมโนทยาน บ้านเกษตรสมบูรณ์ตำบลภูแปอำเภอเมืองเฮาครับ คลิปนี้ก็ ขอจบไปซ้ำนี่แหละครับคลิปนี้ก็มีให้เบิ่งสั้นๆครับมาอัปเดตสวน ตอน พอเราตัดจังสิมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับสวัสดีครับเกษตรทฤษฎีใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ นี่นะครับทุเรียนแต่ละต้น เฮ้ย อ่อนแรงครับ